เฮ้ยคิว
เอาช้าง
ไงวะเนี่ยบายดีเปล่าเอาเฮ้ยชนหน่อยเว้ย
ไม่ค่อยถนัดอ่ะถนัดน้ำเปล่า
อะไรวะมาองมาอายอะไรกันชีวิตของเราอ่ะใช้ซะเข้าใจเปล่า
โฆษณาเมื่อกี้เลยนะคุ้นๆหน่อย
อ้าวก็เพิ่งดูเมื่อกี้ไงเขาบอกมาพี่ตูนบอกมานี่เชื่อกูสิ
คือมึงจะถอยกูแดกเบียร์ไงกูรู้กูกินน้ำเปล่า
ไม่เอาหน้าอย่าคิดมากก็แค่จะชวนแบบใช้ชีวิตเล่นดนตรีหาอะไรทำที่มันส่งเสริมสังคมเข้าใจเปล่าเป็นวัยรุ่นเนี่ยนะมันต้องเต็มเหนียว เมื่อกี้ดูโฆษณาเขากำลังรณรงค์ให้ทำความดี
ทำความดี
จริงมาแล้วเอาหน่อย
โฆษณาพูดอย่างเงี้ย
เอ้ยจริงๆแต่หน่อย
ไอ้คิว เองเนี่ย เคยส่งเสริมอนุรักษ์ความเป็นไทยบ้างปะวะรู้จักไหมโชกินนารีอ่ะ
นะ
ไม่รู้จักหรอ
ศิลปะดีๆแบบไทยอ่ะ อันนี้ยังไม่รวมภาพวาดนะจานเฉลิมอ่ะรู้จักไหม
จาน
เฉลิม
อนุรักษ์ความเป็นไทยนี่ชอบกูชอบอะไรของมึงโอ้
อ่ะนี่ ไทยแท้ รักษาวัฒนธรรมไทย
น่ะ
ดื่มดิ ฝีมือประณีตของคนไทยเลยนะเว้ย
นี่ของคนไทย
ละเอียดมาก ไม่ เก็บไว้แดกเองอะครับ
ฝีมือประณีตจากคนไทยเลยนะเว้ย
มาด้วยกันใช่ไหม คือเนี่ยอันเนี้ยกูไม่ กินไง โอ้จะมันกุเรื่องมาพูด
นะไอ้คิวกูก็รู้นะว่ามึงอ่ะต้องการเพื่อนที่เข้าใจเพื่อน
นี่
ไม่ว่าเวลาเพื่อนทุกข์เพื่อนสับสน
ใช่
เพื่อนต้องการความช่วยเหลือ เพื่อนน่ะต้องเต็มร้อยเสมอ
นี่พูดดี
ยกตัวอย่างนะเพื่อนรถเสียเพื่อนไม่มีเงินเพื่อนเหงาเพื่อนอยากเที่ยวสังสรรค์เฮฮา ไปอ่ะพร้อมเสมอ
นี่น้ำตากูจะไหลเลย ไปนี่มันถูกต้องมึงเข้าใจเพื่อนจริงๆขอบใจมากไปที่มีเพื่อนอย่างมึงเนี่ย
นี่เลย เพื่อน เต็มร้อยเสมอ
มาเต็มขวดเลย
ไม่เข้าใจกูละไม่เข้าใจกูละ
นิดนึง
ก็เป็นเหมือนกันเลยนะกูกินน้ำเปล่ากูก็ดีอยู่แล้วมึงกินก็
เปลี่ยนบ้างอะไรบ้าง
รู้อยู่แล้วว่าไม่กินเหล้าอ่ะหมดเลย นี่สิงโตนี่ว่าใช้ได้เพื่อนกูคนนี้
ไม่มีใครจริงใจกับนายเท่ากับเราหรอก
ถูกต้อง
เราคบกันตั้งแต่อนุบาล
ใช่
มิตรภาพดีๆลืมยาก
นี่มิตรภาพนี่สุดยอด
นิดนึง
ไอ้สิง
อะไร
อนุบาลใช่ไหม
ใช่
เก็บไปเลย
เอา
ฟ้องแม่นะ
หงอยหงอย
เนี่ยแล้วบอกเป็นเพื่อนกันนี่บอกรักนี่วัฒนธรรมมาอ้าง
ชีวิตของเรา
อะไรชีวิตอะไร นึกว่าจะดี
เฮ้ย ชีวิตอย่าไปทุกข์นักสิเพื่อน
ๆก็ดูพวกมันนี่เนี่ยให้กินเหล้ากินเบียร์อยู่นั่น
ความสุขมันออกแบบกันได้
จริงอ่ะ
จริง
แล้วความสุขออกแบบไง
อ่ะก็อย่างเช่นเสื้อนายเนี่ยเลอะที่ชายหาดเราก็หาเก้าอี้ชายหาดเนี่ยมาต่อเป็นห้องแต่งตัวให้ได้
ว่ะ
ไง
มันความคิดมันดีนะ
ใช้ได้ใช้ได้
กูคุ้นมากเลยมันที่เคยเห็นที่ไหนวะ
ไม่เค
หรือ กระเป๋าใครตกน้ำแล้วก็พลิกพายเรือคายักเอาไม้พายตวัดกระเป๋าให้เขา
นั่นน่ะความคิดสร้างสรรค์มันดี
ไม่ธรรมดานะเนี่ย
คนดีไหมพยายาม
แน่นอนใครไม่ชอบหนักๆนี่เลย เบา
เบามากไหม
เบามาก
ผิวเลย
เบากว่าปะ
ปุยนุ่น
เฮ้ย
เอาว่ามึงเปลี่ยนเป็นแดกน้ำเปล่าให้หมดดีกว่า
ชีวิตมันต้องก้าวไปข้างหน้า
หล่อเลย
ถ้าเราไม่ชอบแบบนี้ เราก็หันไปอีกด้าน อย่าหยุดก้าว
หันไปทางด้านไหนวะ
ด้านนู้นไง น้องผู้หญิงคนนั้นสิ
มาลองเปิดโลกทัศน์ใหม่ไหมคะให้เหมือนสโลแกน Open Your World ถือว่าช่วยให้น้องมีงานมีรายได้นะคะ
มีงานมีรายได้
คนดีต้องช่วยเหลือสังคมนะคะ
คือปกติพวกพี่เนี่ยก็ช่วยเหลือสังคมอยู่แล้วครับ แต่ว่า มีทางด้านอื่นแนวอื่นอีกไหมครับ
สนใจด้านไหนอะคะ
น่าจะมืด
บางทีช่วยน้องเขาหน่อยนะ
ถ้ารักสุขภาพมันก็บางทีก็กินนมไหม
นมก็มีนะคะ แต่ก่อนสั่งนมต้องสั่งอันนี้ก่อนค่ะตอนนี้กำลังจัดโปรโมชั่นถ้าสั่งมา4 ขวดนะคะจ่ายแค่3 ขวดค่ะ แล้วสั่งตอนนี้คือแถมนมด้วยค่ะ
โอ้โห สั่งเลยสั่งเลย
พวกเรา Keep walking หรือ Open Your World ดีวะ
Open Your World เว้ย
เอกฉันเลยเหรอ เอาอย่างนั้นช่วย Open หน่อยได้ไหมฮะ
Your World ด้วย
อ๋อ Open Your World งั้นสั่งมาเลยดีกว่าครับไม่เสียเวลาฮะ
สั่งอะไรสั่งอะไร
สั่งน้ำเปล่าครับ
เฮ้ย
จะดีเหรอ
เอาเลยเอาเลย
เอาชนมา
เอาเลย
ดื่มวันนี้หมดเดี๋ยวดื่มนมต่อนะ
โอ้ย
เอามาสองหลังเลย เดี๋ยวขอใกล้หน่อยได้ไหมฮะใจไม่ค่อยดีอะไร